อู้เย่ มา เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดนะครับโปรตัวอัญเชิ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 ญ ให้กับตัว fucking pro สุดโหดของเรานะครับ แน่นอนว่าตัวของมันนั้นตอนนี้ก็ล้นหลามนะครับมีอยู่ที่ ยี่สิบ ใบสำหรับตัวแดงตัวเหลืองก็ ยี่สิบ ใบเราโปรมันขึ้นมานะครับโดยการใช้เพชรกดนะครับอ้าวก่อนที่จะไอ้นั่นก็มาเปิดน้ำพุร้อนดูก่อนซิว่าน้ำพุนั้นโอ้โห ขึ้นไปรัวๆถึงไหนถึงไหนน้ำพุ quest quest เปล่าเป็น quest เปล่าน้ำพุร้อนนะครับตอนนี้ก็เวลยี่สิบพอดีนะครับ อ่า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 เอาเฉียงขวาเฉียงขวาเฉียงขวาแล้วไงต่อฮะเปิดน้ำพุแล้วไงต่อฮะน้ำพุไม่มีอะไรเลยเหรอโอ้โหน้ำกระจายนะครับตึกโปะเข้าไป ขอดวลกับไอ้หวานก่อนนะครับบอกว่าฮีโร่ต้องฟุกนะอ่าต้องฟุกต้องแข็งแกร่งโอ้โห มาสิพี่ มาดูจักรยานของผมนะครับว่าโหดที่สุดในจักรวาลปาจิสตาไอ้นอตของเราปืนกลแกตลิงบุ๊บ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 โอ้โหไม่ตายอีกเฮ้ย โหดอุ้ยตบทาทาเมะ เจอกับ Dark Angel Dark Ang Dark Angel นี่แน่นี่แน่ critical นะครับโหดที่สุดในจักรวาลนะครับปีรัญญาของเรานะครับ ปูดินปูดินกูปีกูปีกูปี ฉะนั้นก่อนจะทำอะไรก็ควรที่จะ จับเขาเรียกนะเปิด quest ต่างๆให้เสร็จก่อนนะครับเพราะว่ามัน จะทำให้ค่าการสุ่มนั้นดีขึ้นแน่นอน นะครับส่วนโบนัสตรงนี้ก็น่าจะรับไปนะครับอันนี้ใช้เพชรกดผมจะไม่รับนะครับมีอยู่พันพลังงาน ส่วนลานประลองนั้นก็เดี๋ยวค่อยหวดพวกมันนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้อยู่อันดับที่หมื่นกว่าเองนะครับ <laughs> โอ้โหตกตกล่วงไปเป็นอันดับหมื่นเลยนะครับอ่าก็ ตรงนี้อะไรวะแพ็คยี่สิบบาทนะครับแพ็คเวลละยี่สิบ โอ้โหอยากได้ตัวเพิ่มก็กดตรงนี้นะครับอยากได้ตัวอีกก็เติมตังเอา นะครับแพ็คมือใหม่นะครับกุ๊ปีกุ๊ปี ทาทาเมะนะครับถ้าคุณอยากได้ทาทาเมะตัวนี้ก็สามสิบห้าบาทได้ไปเลยนะครับตัวเทพเจ้านะครับส่วนตรงนี้ก็ free item ก็คือโฆษณาต่างๆนะครับอีกสองร้อยห้าสิบเพชรนะจ๊ะ รับได้นะจ๊ะตอนนี้ก็เดี๋ยวค่อยดูโฆษณาไปจับ เขาเรียกอะไรนะไป เปิดอัญเชิญก่อนดีกว่าเนื่องจากว่าตัวละครนั้นค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับตัวนี้เป็น ไอ ดี ไก่ของเรานะครับ ก็ลองเปิดดูซิว่ามีอะไรหรือเปล่ายังไงอันแน่ ตัวเหลืองก่อนเลยนะครับอันดับแรกนะครับในการโปรของเราก็คือแบบมืออาชีพตัวไหนก็ได้นะครับที่จะต้องออกมาก็คือตัวส้มอย่างแน่นอนนะครับไม่มีอะไรเทคนิคไม่มีอะไรมากก็แค่กดแค่นั้นเองนะครับไม่มีโปรแปรอะไรนะครับอัญเชิญสิบครั้งนะครับมาแล้วเป็น โอ้โห เนี่ยเอฟเฟกต์ทำไมโหดขนาดนี้วะเนี่ยฮะ ระดับเสือนะครับ เอ้ยมาอีกแล้วโอ้โหนะครับ โอ้โห combo นะครับสุดเลย พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโหดอยู่โหดอยู่ ตัวเขียวนะครับ มาโอ้โห combo ต่อ oh no กลุ่มโจรสลัดสสารมืดนะครับ oh no เลยเห็นไหมโอ้โหกุปีกุปี นะครับมนุษย์ทากนั่นเองนะครับ สองตานั้นก็เคโรเคโรเคโรประแดบประแดบเคโรเคโรเคโรประแดบประแดบนะครับ ถ้าอวดไปก็ได้อีก ห้าพัน นะครับก็ไม่อวดนะครับมาโอ้โหมาแล้วจ้า Golden Ball เคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบมาแล้วโอ้โหไอดีเทพนะครับในที่สุดมันก็มา Golden Ball เคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบ คุณคงก็รู้แล้วใช่ไหมว่ามันคือ ยูฮู combo อีกเพิ่มโจมตีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหยังโหดอยู่นะครับได้ Golden Ball มาครอบครองแล้ว ไอ ดี นี้ก็คงจะดุร้ายที่สุดในจักรวาล เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรที่ช่องเรานั้นโปรไม่ได้นะครับตึกโป๊ะเข้าไป โจมตีทั้งทีมนะครับแล้วก็กำลังหลับเอ่อกำลังไม่ใช่กำลังหลับกูยังไม่ได้หลับ กำลังหลัก สายบทขยี้นั่นเองนะครับขยี้เข้าไป ทำไมถึงได้โหดแบบนี้เนี่ยเล่นเกมอะไรก็โหดโหดเบื่อจริงๆเลย นะครับโหดที่สุดในจักรวาลนะครับมาเป็นตัวไหนอีกตัวเหลืองตัวส้มตัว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 โอ้โห นกพิราบ กำลังอยากได้พอดี โอ้โหมาจนได้นะครับนกพิราบของเรา โหดที่สุดนะครับตัวนี้แน่นอนว่ามันบินแล้วมันก็จิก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 ไปทั้งแนวตั้งนะครับเพราะฉะนั้นก็ศัตรูก็อาจจะทนทานพลังของมันไม่ได้เนื่องจากว่ามันเป็นเผ่านะครับนกพิราบนั่นเองนะครับที่เป็นติดโควิดมานะครับตัวนี้ สังเกตนะครับลูกกระตาจะไม่มีตาดำเลยครับตาขาวอย่างเดียวนะครับเวลาออกไปสู้ก็ขี้ขาดตาขาวตัวนี้ มาพี่มีตัวไหมโอ้โห รัวๆนะครับได้ของโหดมาคือ Golden Ball ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับในการที่เปิดตัวเขาเรียกนะตัวเหลืองนะครับ โปรมานะครับคนนี้ได้หมายอู้ดินตะกแตนดินดินโอ้โหดีใจด้วยได้เข้าทีมของ fucking pro นะครับโอ้โหดินใหญ่เลยนะครับ ไอ ดี นี้ หนึ่งพัน บาทนะครับปล่อยเลยนะครับติดต่อด่วนนะครับที่ช่อง fucking pro โอ้โหดินดินดินกุ๊ปปี้กุ๊ปปี้ ยืนยันนะครับได้ Golden Ball มาหนึ่งตัวนะครับก็ประสบความสำเร็จนะครับสำหรับรอบแรกแน่นอนว่าตัวดีๆนั้นยังมีอีกเพียบนะครับมาดูที่รอบที่สองของเรานะครับถ้าออกเป็นไอหวานฟุกิหรือว่าตัวส้มอะไรก็จะเป็นตัวเทพเจ้าไปเลยนะครับ ไอ ดี นี้ ปะรุยพี่รุยรุยมาไหมโอ้โหมาอีกแล้วจ้าผู้ที่อยากมีโลบัวบนตัว แล้วก็ดาบหน้าเข้ามาได้เลยโอ้โห โล ท้าเขาด้วยนะครับมีรู โหว่บนตัว ดาหน้าเข้ามาเลยนะครับโอ้โหใครวะเนี่ยตัวทิ่มเหรอ ฮะเอาทิ่มเลยเหรอ นะไอหวานมาเนี่ยฮะ โอ้รูโหว่บนตัวเลยเหรอ นะหรือว่าไอตัวมาแต่งที่ไม่รูโผล่รูโหว่โอ้โหโหดเว้ยตัวนี้ทำไมสำนวนมันโหดจังแล้วพวกที่อยากจะมีรูโหว่บนตัวแล้วล่ะก็ดาบหน้าเข้ามาเลยดาหน้าไม่ใช่เหรอทำไมดาบหน้าวะหรือว่าชาติหน้า อ้าวไปดูซิตัวบ้าอะไรเนี่ยมัสแตงมาโอ้โห เผาไหม้นะครับ ลุกไหม้ สติงเกอร์ของเรานั่นเองกุปีกุปี สายอาวุธนะครับ โจมตีนะครับไม่กลัวศัตรูทั้งเออศัตรูทั้งปวงนะครับถือหอกหน่อไม้นะครับในมือ ก็ทิ่มจึ๊ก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 เข้าไปแบบนี้นะครับก็อาจจะไส้แตกได้นะครับถ้ามันทิ่มดีๆนะครับก็เป็นตัว เอส อาร์ อีกตัวหนึ่งที่เราจะเอาไปโปรนะครับ มาพี่ยังไม่หมดยังไม่หมดโอ้โหช้างช้างน้ำมาแล้วโอ้โหคอมโบกับนกนะครับที่ผมชอบใช้นะครับมาเขาเรียกว่านกพิราบคู่กับช้างของเรานะครับอือหือโหดเข้าไปใหญ่เลยนะครับ เอช พี ขึ้นมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครทานเราได้แล้วนะครับยินดีด้วยนะครับในสายศูนย์สี่อัญเชิญได้ถึงระดับ Golden Ball มันผมจับไปแล้วพี่นั่นมันคนอื่นแล้ว มานะครับแมมมอสของเรานะครับช้างทะเลลึกของเรานะครับ ป่ะเดี๋ยวดูนะครับว่าตัวเทพเจ้าโอ้โหมาแล้วนะครับมิติมืด โอ้โหตัวมิติมืดนะครับ ไม่เคยตายนะครับมิติมืดราชาใต้ดินนะครับพวกเถื่อนนะครับก็ยังมานะครับตัวเขียวนะครับก็ใช้เป็นตัวโปรได้นะครับใส่เกียร์ดีๆให้มันก็อาจจะชนะได้มาเป็นส้มไหมส้มไหมโอ้โห แหมมาอีหน่อไม้มาตัวหนึ่งนะครับพาอีหน่อไม้มาด้วยนะครับส่วนปูก็บอกว่ากุ๊ปิ้วกุ๊ปิ้ว กิ๊บกิ้วกิ๊บกิ้วส่วนไอ้เหยินของเราก็เออกูไม่สนกูไม่สนเคโรเคโรเคโรเรื่องของมึงจับได้อะไรก็เรื่องของมึงเคโลเคโลเกาหัวนะครับ ส่วนปูก็กิ๊บกิ้วกิ๊บกิ้วกิ๊บกิ้วสมน้ำหน้าหรือเปล่าฮะ โอ้โหส่วนอีหอยทากนะแน่นอนว่ามันก็ อ่านะครับเอาไปผสมพันธุ์กับมันอีกตัวหนึ่งอย่างมันก็ออกมาเป็นลูกมาเป็นโขงเลยนะครับถ้าเอาไปผสมพันธุ์นะครับ อ่ะไปได้เท่าไหนเอาเท่านั้นนะจ๊ะก็ได้โกลเด้นกับ G Sting มาสองตัว มาดูสายของ เขาเรียกอะไรนะเอ่อเอ้ยอะไรวะเอ้ยวันนี้ไม่มีโกลเด้นนี่ว่ะเซิร์ฟนี้เนอะโอ้โห ก็เลยต้องจับ แบบไม่มีโปรโมชั่นนะครับตัวไหนออกก็ได้นะครับสีส้มเท่านั้นนะจ๊ะ ถ้าเป็นอะตอมก็โหดเลยนะครับถ้าเป็นเด็กก็ยิ่งโหดร้ายเข้าไปใหญ่เพราะเด็กนั้นสามารถเอาไป combo กับตัวอื่นได้แม้จะ ไม่ต้องได้ตัวอื่นให้ได้เด็กมาตัวหนึ่งก่อนเดี๋ยวมันก็โหดได้นะครับ อ่ะพี่ผมลุยเลยนะครับ มาเป็นประมวลผลประมวลผลโอ้โห ไอ้คางตูด นะครับน้องฝาแฝดคนที่สองของอาจารย์ซิลเวอร์แฟงของเรานะครับ ส่งออกเดี่ยว damage cri เพิ่มเพิ่มเพิ่มนะครับนากามิชิของเรานั่นเอง นะครับเป็นเครื่องเสียงระดับ high-end นะครับนากามิชิ โอ้โห กำปั้นนะครับสวยงามมากนะครับ คิดได้ไงเนี่ยพี่ฮะตัวนี้ออกมา ดินดีด้วยนะครับมาประกาศและประกาศและในลานประลอง diamond อันดับที่สองโอ้โหตามสบายอ้าวปิดลีกก็เหรอไอชิพาและกรูยังตีลีกไอตัวหลักยังไม่จบเลยนะครับปิดลีกซะแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ ลุยต่อมีบ้าวสีส้มโอ้โหมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะอย่ามาเกะกะกูปีกูปีอย่ามาเกะกะตัวอะไรวะเนี่ยอย่ามาเกะกะตัวม่วงนะครับผมว่าน่าจะเป็นไอหวานหรือเปล่าวะ อย่ามาเกะกะ โอ้โหนะครับกว่าจะออกตัวม่วงนะครับ เอาลุ้นเลยแล้วกันนะครับโอ้โหคิงคองนะครับ คิงคองนะครับกูปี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 นะครับฟังไม่รู้เรื่องนะครับคิงคอง นะครับก็สมัยพระเจ้าเฮาเคยใช้นะครับก็เอาไปโปรได้ตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ไอ้ <laughs> พาย กอริลล่านะครับหรือคิงคองยักษ์ของเรานั่นเองป้าเพ่ยังเหลืออีกหลายตัวส้มหยุดไหมหยุดไหมโอ้โห มึงเอ๋ยไปสิพวกเราพิสูจน์คำว่า บอกเล่าเป็นจริงหรือเท็จอือหืออะไรวะเนี่ยฟุกกีเปล่าวะ คำบอกเล่าเป็นเท็จเอ๊ะตัวอะไรเนี่ย โอ้โหตัวม่วงนะครับไม่ออกส้มนะครับ เปิดดูสิตัวบ้าอะไรเนี่ยโอ้โห ไอ้หนุ่มซินตึงนะครับ โอ้โหปล่อยพ่นไฟออกตูดนะครับนี่เผาไหม้ทั้งแนวนอนแล้วก็ปล่อยไฟออกที่ตูดมันนะครับ อืมไอ้หนุ่มซินตึง ตัวตรงเด้เลยนะครับ เอาไม้บรรทัดมาทาบก็ได้เลยนะครับนี่ตรงเดี่ยวเลยนะครับ แหมออกทำไมเนี่ยไอ้เฉินหลงเนี่ยตัวนี้ อ้าวมาเดี๋ยวมีอีกรอบนะครับก็ได้ของม่วงมาถึงสองตัวนะครับตัวแก้ผ้ามาหนึ่งตัวนะครับชี้ไปนะครับกุ๊ปปี้กุ๊ปปี้ ส่วนคิงคองของเรานั้นก็กอริลลาก็อุงกาอุงกาอุงกาทุบอกใหญ่เลยนะครับ ส่วนนากามิชิกูก็หาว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 นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ยกกงนะครับ ยกกงเล่าอยู่นะครับ ส่วนหน้ากากใหญ่บาก็กุ๊ปปี้กุ๊ปปี้มาแล้วมาแล้วนะครับ เฮ้อนะครับก็รอบแรกก็ถือว่าฟาวนะครับ ยืนยันไป เปลี่ยนแนวหน่อยแล้วกันนะครับเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับเมื่อกี้เซิร์ฟสี่นั้นสวยที่สุดไปเซิร์ฟหนึ่งแม่งเลยนะครับที่มีจราจรที่แออัดนะครับผมว่ามันน่าจะได้นะครับยิ่งแออัดก็คือโปรแกรมในการ drop นั้นก็จะ รวนขึ้น เมื่อรวนมากๆก็อาจจะได้ของดีเอาง่ายๆครับสิ่งที่อยากได้คือเด็กก่อนเลยนะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะเอาไป combo กับตัวไหนก็ได้นะครับมันจะทำให้เปิด ulti ได้ถึงห้า ulti นะครับไปพี่เรียบร้อยเลยพี่ เป็นเป็นส้มไหมอู้หูตัวอะไรวะเนี่ย ควรรอกำลังเสริญหรือดวลแพ้ชนะกับฉันสิ เด็กเปล่าวะเด็กมันสีส้มนี่ใช่ไหม <laughs> กูจะเอาเด็กอย่างเดียวเลยนะครับหลอนเริ่มหลอนแล้วนะครับแหมเห็นสีเห็นสีม่วงเป็นเด็กไปหมดเลยนะครับตอนนี้ แหม รอกำลังเสริมนะครับตัวบ้าเลยวะเนี่ยอ้าว โอ้โหทาทาเมะนะครับเท้าไฟนะครับแลบแป๊บนะครับ โอ้โหสายเทคนิคนะครับ โจมตีลายเดี่ยวสตันเผาไหม้โอ้โหรองเท้าแลบแป๊บนะครับก็เหยียบขี้หมามาก็เหลืองอ๋อยเลยนะครับนี่ดูไฟนะครับพ่นออกตูดด้วย นะครับตัวนี้ก็ อ่ะเอาไปโปรได้อีกตัวหนึ่งนะครับ อ่าพี่จะออกให้ผมไหมมาไหมหยุดที่ส้มไหมหยุดไหมหยุดไหมหยุดไหมโอ้โห พี่ใจร้ายไปหรือเปล่าเนี่ยฮะนากามิชิมึงออกมาสี่สิบกว่าตัวแล้วไม่ใช่สี่ตัวนะสี่สิบกว่าตัวแล้วนะครับเศษมันนี่ผสมพันธุ์จนออกมาเป็นพ่อมันได้แล้วนะครับตัวนี้ถ้าผสมถ้า ทางเกมอนุญาตให้ผสมเศษมันเป็นสีส้มได้ก็ผมก็คงจะเป็นสีส้มไปแล้วนะครับตัวนี้ แม่นะครับแล้วก็ปูนะครับกิ๊บกิ้วกิ๊บกิ้วดีใจด้วยกิ๊บกิ้วหน้ากากยายบะเหมือนเดิมนะครับตัวที่ทุกคนต้องได้นะครับ โอ้ วิวจริงๆนะครับยืนยันไปนะครับก็ กี่รอบแล้ววะอย่าดูโปรโมชั่นในการจับตั๋วซินี่ตรงนี้นะครับตั๋วที่จับไปนั้นก็กดรับแบบนี้นะจ๊ะชิ้นส่วนฮีโร่นะครับ เจ็ดครั้งติดต่อกันแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวถ้ายี่สิบครั้งก็มาเลือกตรงนี้ได้อีกตัวหนึ่งใต้ดินแมนวัคซีนแมนท็อปแทงแมนนะครับ ตอบแทนรายวันมีอะไรให้บ้างฮะ อัญเชิญไม่มีอะไรเลย อ้าว สู้ด้วยตั๋ว เอ่อ รูบี้เขาเรียกเพชรนะครับ กดให้ดูเลยแล้วกัน สิบ รอบนะครับ ใช้เพชรประมาณ สองพันสองร้อย โอ้โห หมดตูดพอดีเลยกู นะครับ สู้สิครับ เออ เปลี่ยนแนวก่อนนะครับ เซิร์ฟรู้สึกว่าเซิร์ฟไม่ถูกโฉลกครับ สายหกเลยดีกว่านี่ เออ ผมว่าได้ ที่แออัดไปก็ไม่ได้นะครับ ไปลุยเลยดีกว่าพี่นะ ลุยนะครับ สิบ อัญเชิญนะครับ ตั๋วมาอีก สิบ ใบจับไปรัวๆนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเปิดเป็นของขวัญให้กับท่านผู้ชม มาเป็น โอ้โห หาไม่อยากจุกค่าแล้วแล้วก็ โอ้โห อะไรของมันวะเนี่ย ฮะ สำนวนแปลกๆไม่ออกส้มให้เลยนะครับ ทำไมเอาเนื้อออกม่วงเหรอพี่ฮะ นี่เพราะฉะนั้นมันออกยากอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น ไอ ดี ที่ขายไป สี่พัน ห้าพัน ก็คือถูกมากแล้วนะครับ มันออกยากแบบนี้ไง คุณเลยต้องหมดตูดเยอะหน่อยนะครับ มาดูซิ กุ๊ปปี้กุ๊ปปี้ โอ้โห มาแล้วนี่ ตัวเทพนะครับ กัดก่อน โอ้ตัวนี้ตัวเทพนะครับ อย่าดูถูกมันนะครับ เอาไว้กัดก่อนนะครับ ผมจะปั้นมันให้โหดเลยนะครับ ตัวนี้ ถือว่าปั้นนั้นก็โจมตีทั้งทีมนะครับ คู่กับโกลเด้น ผมว่าโหดตัวนี้ ที่เหลือก็จับเด็กให้ได้นะครับ เด็กไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับ วันนี้รู้สึกว่าจะไปเรียนหนังสือ หรือว่าป่านนี้ก็อาบน้ำนอนแล้วนะครับ ดึกแล้ว อ่าไปต่อพี่มีไหมส้ม ส้มหยุดหน่อย หยุด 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 โอ้สันขวาน โอ้โห มาแรงมากนะครับ ไม่หยุดเลยนะครับ อืม แล้วดูอีอีอีตัวลายดิ ไอ้ลาย ไอ้ลายมึงทำอะไรมึงยืนกุมมันเลยเนี่ย ท้อง ท้องมารเหรอ โอ้โห กุมท้องนะครับ กุ๊ปปี้กุ๊ปปี้ มีสามตา หลับตานะครับ ง่วงง่วงนะครับ โอ้โห นะครับ ได้ตัวเทพมาสองตัวเท่านั้นวันนี้ แห้วแดด โอ้โห อ้าว มาดูกันนะครับ ก็หมดตูนแล้วนะครับ เพชรเพิร์ดก็ไม่ต้องหวังนะครับ สำหรับ ไอ ดี นี้ก็เรียบร้อยนะครับ ทำ quest ทำ quest ไปก็เวล ยี่สิบ ได้ก็บุญแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ในการที่จะเล่นนั้นมันก็ยากอยู่นะ ไม่ใช่ง่ายนะครับ ลองให้จัดทีมแบบ auto ดิ โอ้โห ไม่ได้นะครับ ถ้าจัดแบบนี้ไม่ได้ มันควรที่จะเอา อ้าว เอ้ย ไอ้นี่อะไรเนี่ย ปลดล็อกเวล ยี่สิบหก ตายซะ นะครับ ตัวนี้ปึ๊บเข้าไปนะครับ จักรยานเอาออกปึ๊บ บีคิงนะครับ ยังเป็นตัวเทพอยู่นะครับ คอยนอตนะครับ ก็ต้องมีตัวม่วงอีกตัวหนึ่งก็คือนกนะครับ ไม่ใช้นกคุณก็ต้องใช้ไอ้ตัวนี่ หอยทาก หรือว่านกพิราบตัวนี้นะครับ โอ้โห หมดสภาพเลยกู แต่ละตัวนะครับ เพราะฉะนั้นก็คอนอตก็พลังงาน สองจุดทันที โอ้โห นะครับ เพิ่มโจมตีนะครับ ถ้าลงครบสายก็เพิ่มโจมตีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็นกพิราบอาจจะขาดไม่ได้นะครับ ดูแล้ว ส่วนบีคิงก็คงจะยังไม่ได้ไปข่วนใครนะครับตอนนี้ นี่แบบนี้ ไหวไหมเนี่ยไอตัวนี้กูดูแล้วไม่น่าจะรอด นกพิราบนอต เอาโกลเด้นไปยืนหลบข้างหลังนะครับ เปิดได้ห้าตัวนะครับ เวลนี้นะครับ อ้าว สำหรับวันนี้ก็ได้ตัวเทพเจ้านะครับ ลงทีมนะครับ องค์ลงก็คือโกลเด้นบอลนะครับ ที่โหดอยู่ แล้วก็ตัวปลาหมึกยึกยือนะครับ สามารถที่จะใช้โปรหวดมันได้นะครับ แล้วก็บีคิงจอมน่ารักของเรานะครับ นี่นะครับ เป็นตัวที่เอาไปโปรในกิลเลตได้นะครับ ส่วนสติงเกอร์อะไรพวกนี้ พวกแทงแทงแทงยับแทงยับพวกนี้ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ถ้าท่านชอบก็เชิญเอามันลงไป สำหรับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ โอ้โห โหดที่สุดในจักรวาลไปละ